สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวดิฉันเองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ทุกคนบอกว่า ฉันอายุยังน้อย ยังอยากจะมีผัวแก่ ผัวหนุ่มๆไม่ชอบหรือไง หน้าตาก็ดีๆ ทำไมถึงเลือกคนแก่แบบนั้น ฉันเองอายุเพิ่ง 18 ปีค่ะ ส่วนสามีของฉันอายุ 60 ปีแล้วค่ะ เราห่างกันหลายปีมาก แต่เรื่องอายุก็ไม่ใช่อุปสรรคและปัญหา แต่พวกชาวบ้านก็ชอบเอาไปนินทา ที่ฉันเลือกสามีแก่ก็เพราะว่า ฐานะทางบ้านฉันยากจน แล้วสามีแก่ของฉันคนนี้ ท่านก็เป็นคนใจดี ใจบุญ ช่วยครอบครัวของดิฉันตลอดมา ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านแบกภาระกับครอบครัวของดิฉันเอาไว้เยอะอยู่ทีเดียว แต่ท่านก็ไม่ได้บ่นอะไร สามีของฉันแก่กว่าแม่ฉันอีกค่ะ สามีฉันบอกว่า ที่เลือกฉันอายุยังน้อย ก็เพราะว่า คนอื่นชอบคิดหาเรื่องเอาแต่เงินของท่าน แต่จริงๆแล้วไม่ได้รักตัวท่านเอง แต่ทุกคนก็บอกว่าฉันอายุยังน้อย อาจจะหลอกล่อเอาเงินของท่านก็เป็นได้ แต่ท่านก็อยู่กับฉันมาได้ตั้งหลายปีแล้ว เรื่องที่ว่าไปหลอกต้ม ไม่เคยมีเลยค่ะ สามีแก่ของฉันช่วยเหลือฉันอย่างเต็มใจ ส่วนฉันเองก็ทำหน้าที่เมียของท่านได้เต็มร้อยค่ะ วันนี้ก็เช่นกัน อากาศดีๆ ฉันก็พาสามีแก่ของฉัน เข้าไปสวนหลังบ้าน อ๋อ ท่านอายุ 60 แล้ว แต่ท่านยังแข็งแรงบึกบึนค่ะ เราสองคนจูงมือกันเข้าสวนหลังบ้านไป เพราะอากาศมันดี เดินชมสวนต้นไม้หลังบ้าน ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่กับท่าน สามีของฉันก็เช่นกัน ท่านมีความสุข ท่านบอกว่าคนอื่นจะพูดยังไงก็ช่างเขา เราสองคนเข้าใจกันก็พอแล้ว เราสองคนลงตัวกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องความรัก เราก็มีให้กันและกัน เรื่องเงิน เราก็มีใช้จ่ายกันแบบไม่เดือดร้อนอะไร แล้วเรื่องอย่างว่าน่ะ สามีของฉันก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะ เราสองคนก็ลงตัวกันได้พอดี วันนี้เราสองคนต่างมาหาความสดชื่น นี่ป๋าคะ เนี่ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เราไปนอนเล่นอยู่ตรงกระท่อมไหม ดีสิ ไป มา เราสองคน มาหาความสุขกันนอกบ้านดีกว่านะ สามีแก่ของฉันบอกกับฉัน ฉันยิ้มให้กับท่าน แล้วเราสองคนก็จูงมือกันไป ที่กระท่อมหลังบ้านของเรา กระท่อมหลังนั้นทำเอาไว้ เพื่อมาพักผ่อน รับความสดชื่น ดูธรรมชาติ มีน้ำตกหลังบ้านด้วย พอไปถึงกระท่อมหลังบ้านแล้ว เราสองคนก็ขึ้นไปนั่งเล่น อากาศดีมากๆเลยนะคะป๋า ใช่สิ เนี่ย วันเนี้ย เรานอนพักผ่อนที่นี่แหละนะ ไม่ต้องเข้าบ้านหรอก หลบแอร์สักวันดีไหม เธอว่า ดีค่ะ ฉันยิ้มหวานให้กับป๋าของฉัน คำพูดของฉัน ปากหวานๆทำเอาสามีแก่ของฉันนั้น รักฉันทุกอริยบทเลย ฉันเป็นคนรูปร่างน้อย ส่วนสามีแก่ของฉันนั้น รูปร่างใหญ่บึกบึนแข็งแรง ฉันและสามีของฉันนอนลงบนกระท่อม สามีของฉันโอบกอดฉันไว้ ฉันก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เพราะอยู่ในสวนตอนนี้ก็มีแค่เราสองคนเท่านั้น เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศข้างนอกดีมากๆ เราน่าจะออกมากันตั้งนานแล้วนะ ใช่ค่ะ ต่อไปนี้ เราเบื่อในบ้าน เราก็ออกมาข้างนอก หาความสุขกันแบบนี้นะคะป๋า สามีของฉันยิ้ม แล้วดึงฉันเข้าไปซบอก หอมไปที่หน้าผากของฉันอย่างเอ็นดู เนี่ย รู้ไหม ป๋าน่ะโชคดีมากนะ ที่ได้หนูมาเป็นภรรยา จริงเหรอคะป๋า จริงสิ แล้วที่ชาวบ้านเขาพูดล่ะคะ ว่าหนูน่ะ จะมาแอบเอาสมบัติของป๋า ป๋าคิดยังไงเหรอคะ ฉันถามป๋าออกไปด้วยความอยากรู้ และเสียงออดอ้อน ป๋ายิ้มแล้วก็บอกกับฉันว่า ใครจะคิดอะไรก็ช่างเขา แค่เราสองคนเข้าใจกันก็พอแล้ว ค่ะ หนูก็คิดแบบนั้นแหละ ป๋าคะ เนี่ย ถ้าเรามีเด็กเล็กๆมาวิ่งเล่นอยู่ที่บ้าน คงจะมีความสุขน่าดูนะคะป๋า แหม พูดอย่างกับว่า เธออยากได้ลูกละสิ ป๋าน่ะแก่แล้วนะ จะมีลูกตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ ป๋าคะ หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วหมายความว่ายังไงล่ะ เราไม่มีลูก เราก็หาลูกหมาตัวเล็กๆมาเลี้ยงสิคะป๋า มันน่ารักดี เหรอ เธอหมายความว่าอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ งั้นก็แล้วแต่เธอก็แล้วกัน ถ้างั้นพรุ่งนี้เราเข้าในเมืองกัน ไปหาหมาตัวสวยๆน่ารักน่ารัก มาเลี้ยงไว้ดูเล่นกันนะ ค่ะป๋า แต่ตอนนี้นะ ป๋าว่า เราหยุดพูดเรื่องอื่นกันก่อนเถอะ เรามาพูดเรื่องของเราดีกว่า เรื่องอะไรเหรอคะป๋า อ้าว ถามทำไมล่ะ ก็อยู่สองคน บรรยากาศดีๆแบบนี้ จะเรื่องอะไรซะอีกล่ะ พูดจบ ป๋าก็หอมไปที่แก้มของฉัน ป๋าคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิคะ จะรีบไปไหนกันล่ะ มีอยู่แค่สองคนเท่านี้ ไม่มีใครมาแย่งป๋าหรอกค่ะ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูเปลี่ยนใจไปชอบคนอื่นล่ะ ป๋าคงอกแตกตาย มาให้ป๋าจัดการซะดีๆ ฉันยิ้มให้กับสามีแก่ของฉัน ฉันรักสามีของฉัน ไม่รักที่เงินของเขา รักที่จิตใจเขาเป็นคนดีใจบุญ แล้วก็ให้เกียรติฉันเสมอ เวลาออกไปข้างนอก ไปพบผู้คนมากมาย สามีของฉันก็จะให้เกียรติฉัน แล้วก็แนะนำคนอื่น ว่าเป็นสามีของฉัน ป๋าอย่าพึ่งสิคะ ฉันทำเสียงออดอ้อน เมื่อป๋าเอาจมูกซุกไซไปทั่วลำคอของฉัน มือของป๋าก็ไม่อยู่นิ่ง คำไปทั่ว และแล้ว ก็มาหยุดที่สำคัญของฉัน ป๋าคะ อย่าพึ่งนะคะ ทำไมล่ะ ก็เธอเป็นเมียฉัน ฉันอยากจะจับตรงไหน กอดตรงไหน ฉันก็มีสิทธินะ จริงไหม ฉันยิ้มให้กับสามีของฉัน ตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันพร้อมที่จะมอบร่างกายให้กับสามีของฉันอย่างเต็มใจ สามีของฉันแก่ก็จริง แต่การกระทำของเขานั้นเหมือนกับพวกหนุ่มๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ แล้วก็การตอบสนองของเขาทำเอาฉันนั้นหัวใจหวั่นไหว ร่างกายของฉันเริ่มตอบสนอง สามีของฉันไปทุกขณะทุกขณะ ป๋าคะ เบาๆหน่อยสิคะ หนูจะขาด หายใจไม่ทันแล้วค่ะ ป๋ายิ้ม ยิ่งเห็นฉันร่างกายตอบสนองแบบนี้ สามีของฉันก็ยิ่งได้ใจ ท่านมีความสุขมาก เมื่อฉันทำกิริยากับท่านแบบนี้ แต่จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้เสแสร้งอะไรเลย ร่างกายฉันตอบสนองก็เพราะความรัก และก็ความเข้าใจ แล้วสามีแก่ของฉันก็ทำดีกับฉันทุกอย่าง ฉันจึงรักป๋าสามีแก่ของฉันมาก นี่ เธอจ๋าที่รักของฉัน ทำไมเธอหอมหวน ไปทุกที่ของร่างกายของเธอเลยล่ะ สามีของฉันกระซิบที่ข้างหูของฉันอย่างแผ่วเบา ฉันก็เลยบอกกับท่านไปว่า ก็หนูรักป๋านี่คะ แค่นั้นแหละ ป๋าเองก็รวบรวมพลัง ทุกอย่างกระหน่ำลงไปที่ร่างกายของฉันอย่างดูดดื่ม ทำเอาฉันคางแทบไม่เป็นเสียงคนเลยทีเดียว ไม่นานนัก เราทั้งสองก็แน่นิ่ง เล่นเกมจบไปพร้อมกัน อย่างมีความสุข เรื่องของฉันก็มีแบบนี้แหละค่ะ